คนใต้อะนี่
ครับ
มีหลังคาเปล่ากันแล้ว คนใต้ป้าป้าร้อยขึ้น เราบ้านน้องแม่น้อง
ไม่ได้กลับเลย ยุ่งเต็มที่เลย เดือน 10 ไม่ สงกรานต์ไม่ได้กลับเลย ผมละมา
แล้วไม่ชิงเปรตเด้อ
ไม่ครับ ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาชิงเปรต
ไม่ครับ ไม่ได้ชิงเปรต ไม่เตะชิงออกไปไหนแล้ว เปรตกลักๆ แล้วผมวันนี้ ไม่มาเลยอะ
นี่
ครับ
โอ้ มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับ เราเข้าวันนั่งมา ผมมาเที่ยววันนั้นเนี่ย มา เรากันเจียนจอบในวัฒนธรรมใช่ไหมน้อง
เออ ร้อยเลยว่าบ้า นี่แหละคืนมาไหม
ไม่คืน ฝนตกไม่ได้มา
โอ้ เปิดร้านคาราโอเกะ
ครับ ที่เด็กใหม่ๆ ปีเลยวันนี้ไปเลยมั่งตะลง ที่อามาปีนไม่ใช่ผมมาย่อ มาแต่ภาคเหนือ ผมได้เด็กใหม่ๆ มาปีน ไม่ใช่มาย่อ อามาปีเลย เด็กอีสานก็ยังลาว
นี่
ครับ
แก่เลยไหมล่ะ ถ้าแก่กูไม่เอา
แก่พรือมาเด็ก 17 18 17 18 17 18 17 18 17 18
อันว่าแก่ร้อยแล้วทอง ผมเกลียดไอ้คนข้างหลังนั่น นั่งรถยังไงวะ ไม่บอกคนขับเลยว่าจะชนคนข้างหน้า ทำไมไม่มองทาง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู กูนั่งเฉยๆ แล้วคนขับเลยต้องแลทาง
มองทางได้ยังไง คนขับต้องดูเข็มไมล์ดิ ขับเกินความเร็วเกินตำรวจจับมัน
ทีหลังมึงมองทาง เดี๋ยวกูมองเข็มไมล์ให้เอง
บ้าทั้งนั้นพวก รู้มาจากไหน
ว่าไงอะ มึงนี่เก่งนะ นั่งไม่มองทางเลย ทำไมไม่บอกคนขับมั่งอะ ว่าข้างหน้ามีคนล่ะ แล้วผมจะรู้
รู้ไงอะ พูดอย่างงี้อะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครวะ มึงเก่งมาจากไหนอะ ฮะ กูถามหน่อยดิ อย่าหาว่ากูไม่มีอะไรนะไอ้ห่า
ตั้งใจเรียนลูก อย่าขี้คร้านนะ นุ้ยต้องมีความสามารถ ต้องรักพ่อรักแม่มากที่สุดนะ
อย่าเติ้นว่าเดี๋ยวเพื่อนเติ้นรักไหม อย่ากับพ่อแม่
รักเลยพ่อแม่
อย่าพ่อแม่เติ้นมีไหม
มีเลยพ่อแม่กู
แข็งนะวันนี้พ่อนางไม่ตายโหงทีนะ
จัดตายจะอืดไป
เอาได้นุ้ยถาม กันเติ้นรักพ่อกับแม่นุ้ยถาม
ใช่
สมมุติว่าเติ้นมีเมียแล้วมะ
มีแล้ว
ถึงสมมุติว่าพ่อตาเติ้นตาย ตายพร้อมกับพ่อตาของน้องเขย เติ้นจะไปงานศพพ่อตาเขย
ไปงานศพพ่อตากูเลย ไปใช่งานศพพ่อตาน้องเขย
งานศพพ่อตาน้องเขย
ไม่ไป
ให้น้องเขยได้กับเขา
ด้ามน้องสาว
พ่อตาน้องเขยเป็นใคร
พ่อตาน้องเขยกับพ่อน้องสาวนู่นแหละ เดี๋ยวยังไง โอ้ พ่อกูกันนะนะ
นี่ละคุณเนี่ยมานี่ ปล่อยตายก็ไม่พอ สวัสดีครับหลวง
Hello, where you come from?
คือถ้าว่าแวะดูฟันปลอมต้องไปร้านหมอหลวงเอ้ย ช่วยทำบุญกับวัดนะครับ ช่วยทำบุญกับวัด
What is your name?
คือว่าวัดนี้ต้องทอดผ้าป่านะครับหลวงครับ วัดจะขายแหนมไม่ได้นะครับ นี่ซองครับหลวง ซอง ทำบุญนะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญกับวัด นี่ซองของวัดนะครับ ทำบุญนะครับ
Oh, no, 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 thank you, thank you.
ถ้าว่า no thank you นี่เราต้องน้ำแข็งขบครับ เดินไปเดินย้อนอะไรอะหลวง
Good afternoon.
กุดนี่กุดนู่นกับฟังเพลนี่หลวง ต้องซ่อมเพ ต้องช่วยเหลือวัดหลวงเออ ไม่รู้แหลงไอ้ไร ไม่เข้าใจลูกฟังเรา อ๋อ โบราณซะกันนั้น วันนี้กว่าดังแหลงไทยได้ไหมอะหลวง
พูดไทยได้นิดหน่อย
ก็แล้วไซไม่แหลงไทยแหลกนู้อะ เย็ดแม่ม
เย็ดแม่มึง
หรั่งด่าอะไรอะเตียนอะ
ถามหน่อย จังหวัดไหนที่เป็นหนี้มากที่สุด
อุดร ผิด จังหวัดอะไร
พัทลุง
พัทลุงยังไง
เอ้า เพราะติดตรัง
โอ้
น้อง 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 นี่น้องคนใต้ไหมนี่
คนใต้ไหน เอาแลพรือ บ้าไหม ไรเล่าเติ้น คนใต้
แล้วหน้าโยมเหมือนคนใต้เลยนี่
ไหน ผมเกิดกรุงเทพฯ
เกิดไหนวะ
กรุงเทพฯ
พี่ว่าน้องคนใต้
ไม่ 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 ไม่ใช่คนใต้
หน้าเหมือนเลยอะ คนใต้
บ้าไหมเติ้น ว่าผมคนไทย ผมเกิดกรุงเทพฯ
คนใต้
คนใต้ไหน เอาแลพรือ
แล้วน้องคนใต้
เติ้นแลตรงไหนนี่ เติ้นแลตรงไหน
นี่
ผมเกิดกรุงเทพฯ
พี่ว่าต้องคนใต้ตรงนี้
โปร โปร เติ้นอย่ามาแหลงกับผม โปร โปรกันปานนั้น แลได้พรือเราคนใต้อะ
แล้วคนใต้ยังยกเลยลาว เกิดกรุงเทพฯ อ๋อ บ้าเลย
จัดตึงก็เลย
ป้า ป้า
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์ผมได้ทุกคำเลย
อย่างเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
ผ้าใบ
กางเกงใน
ตากไว้ที่บ้าน
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาอังกฤษได้ครับผม
อย่างจมูก
Nose
ตา
Eye
หู
Ear
ปาก
Mouth
ลิ้นอะ
เลีย
เอ้า สมัยนี้จะเลือกอะไรเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
เลือกเยอะไม่ได้แดกหรอกค่ะ บอกเลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ผู้หญิงสมัยนี้สวยๆ อย่าคิดว่าคุมผัวอยู่
เฮ้ย
เพราะผู้ชายมันเจ้าชู้ ผู้หญิงมีรูมันก็เอาหมดนะคะ
เฮ้ย
ถามดีๆ เลย ต้องว่าไซมึงจะได้ขึ้นหนุน จะได้พลัดลง
แม่หม้ายบ้านเราแลวันเที่ยง กูยันตอมอยู่พอดี แม่หม้ายมา พี่ทอง น้องอยากกินขนุน กูว่านั่งรอเลยแม่คุณ เดี๋ยวพี่ขึ้นขนุนให้เธอ กูก็กันแม่หม้ายใช้กูขึ้นเวนนี่ กูจะเอาขึ้นนี่ที่จริงกัน แม่หม้ายยืนเชียร์อยู่ปะหลัง ไอ้กูก็ขึ้นเปอ แม่เว้ยแหละขึ้นเก่งจัง แม่ย่างกิ่งนู่นเลยย่างกิ่งนี่ ยืนตบมือแว่วแว่วแว่ว กูก็กูขึ้นเปอ ไม่คิดชีวิต กูควันปองเดียวแล้วตั้งแต่กูตั้งนู้น ใช่ กูควันกิ่งแต่กูนั่งนี่ เอาลูกเอา
จะอยู่กี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใครนี่ ยังแต่ฉันนี่ ไม่ใช่ยังใคร ไปเที่ยวอะ
พี่คนชายถึงน้องกันคนหญิง ทีนี้เราคนชายไปบ้านคนหญิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียด เพื่อนมันแล มันไม่ได้
ใครว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้นะ อันรู้ความไรมั่งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจไรมั่งไหม
ไม่เว้ย
พอไม่เข้าใจไรเลย
เออ
หรอยนะเติ้นนะ เหมือนรถบดปูนนั่นนะ
ใช่อะ
โบเลย
แต่ว่าคุณนี่สวยจริงๆ นะครับ เหรอคะ ครับ ไม่ได้สวยอย่างเดียว คุณน่ารักด้วย ยิ่งมองแล้วยิ่งหลงใหล บางครั้งมองคนสวยมองนานๆ มันก็เบื่อตา แต่มองคนน่ารักยิ่งมองมันยิ่งติดใจนะครับ เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เขาคิดยังไงกับเรานะ เขาคงชอบเราแน่เลย ทำไมเขาไม่ยอมบอกเราตรงๆ นะ
นึกเปรตได้ดังตั้งศาลากลางแล้วมึง การุนกูได้นางเอกกัน มันหนังไทยแต่แรกเลย
พรือแล้วอีเพียน เต็มด้าได้เพนตำแซบค่อย มาไกลใบมาอีบาทหลวง อีตายโหง อีโกงกวาด อีผีงั้น อีตายโหง อีเปรต
เอ๊ะ เสี่ยงเซียมซีที่ในวัดก็บอกว่าห้ามหาผัว อ๋อ เลข 1 ชีวิตถึงกับเป็นม่าย ถึงจะได้ผัวก็ตายหรือแปรผัน อยู่คนเดียวตามเซียมซีดีเสียครัน เขาบอกว่าอย่างนั้น ฉันก็เลยไม่หาเลย
อ๋อ หาแล้วไม่ดีไม่เอา
ใช่
เธอนี่ได้แฟนมาหลายคนแล้ว
ค่ะ
จำได้ไหมว่ากี่คน
จำไม่ได้ค่ะ จดใส่สมุดไว้แล้ว แต่ว่าไม่ได้พามา
เมียผมทำเปรตได้ไม่เป็นเลย กับข้าวไม่เคยได้ทำให้ผัวได้กินหรอยสักเบอร์ที กูไม่เคยเห็นคนหญิงผีไหนทีที่แกงน้ำเคยใส่วุ้นเส้น นอกจากอีเบลอเนี่ย แมงปลัดเพื่อนก็ผัดหัวที่ เมียเราแกงส้มกับผักหนาม แต่ก็ยังทำรา ทำหนมให้ลูกกินแหละว่าลูกร่ำ
ทำอะไรอะ
ทำพิซซ่าหน้าลูกอึกครับ กินเข้าไปพรือบวชกงใส่ลิงปิงแล้วที่ไหนมี
งั้นกูทำกงเทโพกู
แหมบวชโพดเทโพ เราไปเที่ยวจังหวัดตรัง ไปได้แลนมาตวงว่าคั่วให้หรอยสักที สั่งเมียว่าคั่วแลนกันน้องเออ วันเย็นพี่พาเพื่อนมาตั้งวงแกล้มเหล้ากันสักเบอร์ มาถึงเปิดแลในหม้อ รำกู
มันทำยังไงอะ
ทำพะโล้ครับ ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเห็นกูพะโล้แลน ลายเหมือนทหารนอนตายชายแดนน่ะ กินปี้อะไรแล้ว
ได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว
พี่ฟังแล้วอย่าโกรธนะคะ ครับ คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้ 3 ปี ถึงน้องท้องเลย
ท้อง
กาลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน
ท้อง
นั่นแหละ พอท้องเสร็จถึงฉันไปเกิดที่โรงพยาบาลจะนะ พอเกิดเสร็จ ถึงหมอก็เย็บแผลให้เลย ถึงหมออันไม่รู้ก็เย็บ ลืมว่าพรือแกเย็บรูเม็ดเม็ด แล้วมาถึงบ้านผัวหาไม่พบ แกเลิกก่อนค่ะ
อีหยัง
ตกลงนะคะ 12,000 นะ
เออ 12,000 ตกลงเลย แต่ว่าแหลงกันคนนั้น เราตั้งสามคนนั้น
ฮะ ทำไมพี่เบนะ
ตอนแต่คุ้มไม่คุ้มเลย 12,000 หน้ามันมึงว่า 50 บาทก็แพงแล้ว กูเดียวไป 12,000 ใช่ไหม เอาไม่เอามาบอก ไม่เอาก็ไม่เล่า
ได้ค่ะ
เออ แต่ว่าเราเอาคนละสองที
ฮะ ตายแล้ว คู่ไม่คู่เนี่ย
ไม่รู้ พบกับกูอันคู่แหละ